พุฒและจุ๋ยพูดเรื่องลูก เรื่องราวของคู่รักคนดัง จุ๋ยวรัทยา และพุฒพุฒิชัย อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูกคนแรก ล่าสุดจุ๋ยก็ได้เล่าถึงความฝันที่เธอฝันก่อนที่จะตั้งครรภ์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวเจ้าบทบาทที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน และต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเธอก็ได้ฝากฝีมือการแสดงเป็นที่น่าประทับใจไม่น้อย ซึ่งเรากำลังพูดถึงนักแสดงสาวอย่างจุ๋ยวรัทยานั่นเอง และทางด้านชีวิตส่วนตัวของเธอ เธอได้แต่งงานกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อพุฒพุฒิชัย ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาทั้งคู่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีทายาทคนแรก แน่นอนว่าแฟนๆมากมายก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจไปกับพวกเขาทั้งคู่อย่างมาก ล่าสุดจุ๋ยก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่เธอฝันก่อนที่เธอจะตั้งครรภ์ลูกคนแรก เธอฝันว่ามีเด็กคนหนึ่งมาขออยู่กับเธอและเธอได้อนุญาตเขา แต่ทั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะเร่งรีบอย่างมาก จึงทำให้เธอต้องอุ้มเขาเพราะกลัวอันตราย หลังจากที่เธอสะดุ้งตื่น เธอก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เพราะเธอมั่นใจว่าน่าจะตั้งครรภ์อย่างแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล และเธอก็เชื่อมาโดยตลอด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความดีใจให้กับพวกเขาทั้งคู่เป็นอย่างมาก เพราะต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็พยายามอย่างหนักและเสียน้ำตามาแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้ง ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ